มาสุ่มของกัน ปลดล็อก อันนี้จำวิธีการสุ่มไม่ได้ทุกคน อันแรกคืออันนี้ อันนี้จะของสุ่มไปสองครั้ง ก็สุ่มนะ อืมอยากได้อันนี้ ก็คือโทเค็นหมด คือเราต้องมาขอดูก่อน แป๊บนะทุกคน ตอนนี้เราจะมาหาดูว่ามันมีโทเค็นอันนี้ที่ไหน อืม อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวเราขอดูภารกิจกันว่าต้องทำยังไงมันถึงจะได้มา เล่นกับเพื่อนสามครั้ง ใช้ไอวอลทำแต้ม damage นิ้วหมาป่า มา มาดูกัน เสียงอาจจะไม่แรงนะทุกคน เพราะเราไม่ได้ปรับระดับเสียง มาแล้วเราต้องทำ damage ให้มันได้นะทุกคน สองพันห้าร้อยขึ้นไป ไม่งั้นก็สองพันห้าร้อยนะ อย่าต่ำกว่านั้นหรืออย่าสูงกว่านั้น ชีวิตได้เฉย ก็เขาเพิ่งวิ่งมาเนาะ มาทุกคนมาต่อกัน แต่เราต้องใช้ไอวอลด้วยใช่ปะ มา ไม่มีคน ทุกคนรอก่อน ว้ายมองไม่เห็นค่ะพี่สาว พี่สาวตึกมาก แล้วคุณจะยืนเฉยๆเอาแอ๊กแอ๊ก เราจะเอาปืนที่แบบ น่าจะ damage เยอะๆแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันมันจะต้องมี อ่ะ เปลี่ยนไม่ทันค่ะทุกคน แป๊บนึงนะขอย้ายที่ถ่ายคลิปก่อน มาทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้เจ็ดโมง มากัน โอ้โห ซ้ำศพ ก็คือเขาซ้ำศพค่ะทุกคนซ้ำศพ เดี๋ยว หาไม่เจอ เอา ชื่อ มาต่อ อืม เล่นกันต่อทุกคนก็คือช่วงนี้ทำคลิปบ่อยเกินนะ จะลงแค่คลิปยาวอย่างเดียวไม่ลงคลิปสั้น ซื้อ เอาตาย เพื่อนยิง นี่นะทุกคนเราก็เปิดเพลงไปด้วยแต่เพลงไม่เสียงดังนะเราลดระดับเสียงใหม่ ก็คือถ้าเขา เอามาถึงเราเราจะยืนไกลๆเพราะว่ามันน่าจะถูก skin ใคร skin เพื่อนเนาะ คือมาได้แล้วละมั้ง ถ้าไม่ออกก็จะไป ชึบ โอ้ตาย ตัวเองไปเลยเขาเองนะ บอกเลย มา ก็คือเพื่อนเขาตึงนะ แต่ damage เรายังไม่ถึงอะดิ ทำไงเราก็ต้องเล่นต่อไปจนกว่า damage เราจะถึงนะทุกคน ฆ่าได้แค่สองคนเอง ชึบ อืม อะไรวะ มา คน ไม่มีแฟนเนี่ย ผมไม่อยากรู้ มาต่อกันค่ะทุกคน ก็คือเราจะเล่นจนกว่า damage เราจะถึงสาม ร้อยเอ้ยสามพัน ส่วนการตั้ง ice wall เราจนกว่าจะถึงสองพันห้า ถ้ามันหมดคลิปก่อนก็คือหมดก่อนไปเลย นะทุกคนเพราะว่าพื้นที่เราอาจจะไม่พอก็ได้ โอ้ตาย มาต่อทุกคน ไอ้บอลใหม่สวยปะทุกคน และไม่รู้ เธอไม่ค่อยสลับ หาสักทีได้ไหม วาย เมื่อกี้นึกว่าพื้นที่เต็ม เอาเพลงเศร้าๆมาให้ทุกคน โอ้ย เอาเพื่อนเก็บคนเดียวได้ไง โยนไป ใช่ไหม มา damage เพิ่มสักที เออสองพวง ฟังเพลงเพลินๆไปนะทุกคน อาจจะพากบ้างไม่พากบ้างนะ